เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เตียเกิดที่ประเทศจีน อพยพมาประเทศไทยเมื่ออายุได้ประมาณยี่สิบห้าปี อาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เตียเป็นคนขยันอดทนซื่อสัตย์ไม่ดื่มเหล้า ไม่เล่นการพนันไม่สูบบุหรี่อบายมุขทุกชนิดไม่สน เป็นคนใจดีไม่เบียดเบียนใครชอบช่วยเหลือคนทำบุญ ตามประเพณีไม่เคยทะเลาะกับชาวบ้านมีแต่ทะเลาะกับเมียของตัวเท่านั้น
อ้าว
เออ
อ้าว
เขาเขียนมาก็อ่านตามแหละ
อ๋อ
มีแต่ทะเลาะ นั่นแหละ
ครับ
เป็นคนตระหนี่สำหรับตนเองแต่ลูกหลานใช้จ่ายได้ตามสบาย
โอ้
โอ้ยังกับครูไม่ใหญ่เลย ครูไม่ใหญ่ก็เขียมเขียม มีอาชีพขายอาหารอีสานร้านเล็กๆแบบโบราณไม่ยุ่งยาก ได้ใส่บาตรทุกเช้าต่อมาก็เปลี่ยนมาขายของชำ เพื่ออยากจะให้ลูกชายคนโตรู้จักทำมาค้าขายทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้ใส่บาตรที่จริงมีนะ แต่ไม่มีอารมณ์กันนั่นเอง เตียทำการค้าอากำไรแต่น้อยไม่คุ้มค่าดอกเบี้ย ชอบเลือกของใหม่ๆดีๆมาขายก่อน
ครับ
ทำให้มีของเหลือตกค้างมากค้าขายจึงมีหนี้สิน ที่จริงไอ้มีหนี้สินไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้หรอกนะ มันมีเหตุ
ครับ
ว่าลูกเรียนจบลูกก็ได้รวบรวมเงินส่งไปช่วยใช้หนี้ทุกปีเท่าที่จะทำได้ซึ่งก็ไม่มากนัก เตียเป็นคนแข็งแรงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแต่ต่อมาเตียก็เป็นโรคตาต้อกระจก ลูกพยายามพูดจนเตียยอมไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์ แต่ไม่ได้ผ่าตัดนี่อย่าเป็นนึกก็ดีนะตาเป็นกระจกนั่นแหละนึกก็ดูอะไรใสชัดเจน แต่ไม่ได้ผ่าตัดเพราะติดโรคตาแดงจากโรงพยาบาลเสียก่อน
อ๋อ
เนื่องจากในขณะนั้นมีโรคตาแดงระบาดเลยไม่ได้ผ่าตัด
ครับ
ซึ่งในสุดเตียก็ไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลไปรักษาตาอีกเลยจึงตาบอดไปหนึ่งข้าง
อ๋อ
ส่วนอีกข้างก็ค่อยๆมัวลงตามอายุ เมื่อเตียอายุได้ประมาณหกสิบห้าปีก็เป็นโรคเบาหวานอายุเกือบแปดสิบปีก็เป็นโรคหัวใจและโรคไต เดินทางไกลไปจากโลกเมื่ออายุได้แปดสิบสองปี โอ้ก็ถืออายุยืนแล้วแหม เฉลี่ยเจ็ดสิบห้าไปแปดสิบสองเนี่ย
ครับ
ช่วงเวลาที่ป่วยก่อนเสียชีวิตประมาณหนึ่งปีตรงนี้น่ารักมากเลยล่ะ ลูกได้บอกให้เตี่ยรู้เรื่องบุญ บอกให้เตี่ยท่องสัมมาอะระหัง
ครับ
เตี่ยพูดไทยแบบปนจีน บางคำก็ไม่ชัดแต่ท่องสัมมาอะระหังได้ชัด
โอ้ ครับ
นี่ยังดีนะเขาเคยพาเตี่ยมา
ครับ
ไม่ไม่ใช่ลายนี้นะ
ครับ
เอามาให้ครูไม่ใหญ่แนะนำ
ครับ
ครูไม่ใหญ่ก็บอกเออ โยมท่องสัมมาอรหังนะ
ครับ
ครับอันนี้ท่องฟังสินะโมตัสสะ ไงเป็นงั้นไปอ่ะ ลูกต้องสะกิดเตียเตียเตียไม่ใช่ คือหูท่านไม่ค่อยจะได้ยิน
ครับ
แต่นี่เตี่ยท่องสัมมาอรหังได้ชัด
ครับ
ดีมากเลย ลูกบอกเตี่ยว่าให้ท่องคำนี้ไว้บ่อยๆจะทำให้แข็งแรง
ครับ
และได้บุญด้วย
ครับ
ลูกได้ทำบุญทุกๆบุญไม่เคยเว้นเลย และได้บอกให้เตี่ยทำด้วยเตี่ยแม่และน้องๆในบ้านเป็นทั้งประธานทั้งกรรมการกองผ้าป่ามาฆวิสาขกฐิน
โอ้
เป็นหมดเลย
ครับ
ทุกคนในบ้านสร้างพระธรรมกายประจำตัว ใครมีเงินไม่พอลูกก็จะช่วยออกสมทบให้เต็มองค์ทุกคนโอ้ดีมากเลย
ครับ
ของตัวลูกเองทำหลายองค์ของเตี่ยทำสององค์ของแม่ทำสององค์ ตอนที่ลูกไปร่วมงานบวชอุบาสกแก้วได้ทำเพิ่มให้เตี่ยอีกหนึ่งองค์
อ๋อ
เตี่ยได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายของเรามาโดยตลอดแต่ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย
ครับ
พระเตี่ยเป็นคนไม่ชอบเดินทางไปไหน
อ๋อ
ก็ท่านมองไม่ค่อยชัดเห็นใจท่านเหมือนกันแหละ
ครับ ครับ
ช่วงอยู่ที่โรงพยาบาลเตี่ยก็จะท่องสัมมาอรหังเป็นประจำ เราท่องดังๆเลยนะ
อ๋อ
เวลาหมอมาฉีดยาให้ก็จะท่องสัมมาอรหังตลอด <laughs> จนพยาจนพยาบาลท่องสัมมาอรหังเป็นกันทุกคน โอ้ สุดยอดสุดยอด <laughs> และทุกครั้งที่เห็นหน้าเตี่ยก็จะพูดว่าอากง สัมมาอรหัง
อ๋อ
<laughs> หมอจะฉีดยาให้
ครับ
เรียกอากงสัมมาอรหัง
ครับ
<laughs> ก่อนเตี่ยตายประมาณสี่ทุ่มกว่าคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าสี่สอง
ครับ
เตี่ยนอนลืมตามองเฉยลูกจึงเริ่มพูดเรื่องบุญให้เตี่ยฟัง
ครับ
บอกให้เตี่ยท่องสัมมาอรหังไว้ ท่องไว้ในใจก็ได้ บอกเตี่ยว่าคำนี้จะทำให้เตี่ยมีความสุขไปไหนก็จะไม่ลำบาก สมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
ครับ
ในขณะนั้นลูกเข้าใจว่าคนตายทุกคนจะต้องไปผ่านยมโลกก่อน
อ๋อ
คือเข้าใจอย่างนั้น
ครับ
ลูกจึงพูดให้เตี่ยฟังง่ายๆเพื่อไม่ให้เตี่ยสับสนว่า เตี่ยต้องท่องสัมมาอรหัง
ครับ
สร้างพระมาแล้วสามองค์และสาธุ ใครถามอะไรไม่เข้าใจก็ให้พูดว่าสัมมาอรหัง สร้างพระมาแล้วสามองค์สาธุ พูดเช่นนี้เพื่อเหนียว โอ้ สุดยอดคุณลูกจริงๆเลยเนี่ย พูดเช่นนี้เพื่อเหนียวเพราะกลัวเตี่ยจะไม่รู้เรื่องเมื่อไปถึงยมโลกโอ้ ดีมากลูกเอ้ยดีมาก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  และลูกยังได้บอกว่าเตี่ยจำได้ไหมว่าเตี่ยมีลูกชายสองคน บวชให้เตี่ยแล้วลูกได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายมาเกือบยี่สิบปีแล้ว มีบุญมากน้อยเท่าไหร่ลูกขอแบ่งให้เตี่ย
อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เหลือไว้สำหรับตัวลูกเองอีกครึ่งหนึ่งเจ้าค่ะ แล้วก็ท่าก็ท่า ยกให้เตี่ยเพื่อให้เตี่ยนำบุญติดตัวไปด้วยนี่เห็นไหมรักท่านมากดีมากดีมาก เตี่ยอยู่ที่ไหนเห็นลูกใส่ชุดขาวไปวัดพระธรรมกายให้เตี่ยสาธุ คือเวลาเตี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วให้ให้สาธุ เห็นคนไปวัดพระธรรมกายไปทำบุญก็ให้สาธุด้วยนะ นี่แนะนำดีนะเห็นไหม
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าเยี่ยมไข้เป็น
ครับ
พูดอีกมากมายจนจำไม่ได้ พยายามให้เตี่ยนึกถึง ลูกพูดนานเป็นชั่วโมง
โอ้โห
เห็นน้ำตาเตี่ยไหลที่หางตาสองข้างแต่ไม่มาก
ครับ
ลูกใจไม่ดีกลัวเตี่ยจะไปลำบากเพราะเห็นน้ำตาไหลออกมา พยายามบอกเรื่องบุญต่อในสุดลูกบอกเตี่ยให้ท่องสัมมาอรหังนะ นึกถึงพระที่เราสร้างไว้แล้วสามองค์ ถ้านึกให้อยู่ในท้องไม่ได้ก็อุ้มไปเลย แม่ ยอดคุณลูกจริงๆเลยเนี่ย เตี่ยท่องสัมมาหลังถ้าก็เตี่ยเรียกหาพระพุทธเจ้าคือพยายามหาทางที่จะให้สื่อให้เข้าใจ
ครับ
จะเลยว่าท่านมาจากเมืองจีนนะนี่อย่างเงี้ยคุณลูกนี่ดีมาก
โอ้
ถ้าก็เตี่ยเรียกหาพระพุทธเจ้า เขาจะเปิดประตูสวรรค์ให้เตี่ยลูกเห็นเตี่ยปิดเปลือกตาลงเหมือนคนกำลังจะนอนหลับแล้วก็ไม่เปิดตาขึ้นมาอีกเลย
โอ้
กราฟเป็นเส้นตรงนั่นคือฉากสุดท้ายของเตี่ย
ครับ
เขามีวิธีอธิบายได้ดีมาก
โอ้
เหมือน คุณแม่อัญชลี
ครับ
ที่มีวิธีการอธิบาย ให้ พี่อีลานกับจาชัวฟัง
ครับ
โดยวิธีง่ายๆแต่หนูดาวพลอย
ครับ
ช่างซักช่างถาม จนกระทั่งยายบอก กูไม่ใช่แม่อีลานนี่หว่า จะตอบได้ทุกเรื่อง ให้เข้าใจท่านผู้ภาษาสุพรรณเออก็ท่าดีงั้น แม่ของลูกอายุประมาณเจ็ดสิบหกปี เป็นคนใจดีอารมณ์ดีสอนลูกให้ทำแต่ความดี เป็นโรคพาร์กินสัน กินยามาเกือบยี่สิบปีความจำเสื่อม
โอ้
จำได้บ้างไม่ได้บ้างเห็นภาพหลอนบ่อยๆต้องพยุงเดิน เมื่อก่อน แม่จะมาร่วมบุญกฐินที่วัดพระธรรมกายทุกปี ได้มาหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่ด้วยทองคำแม่เข้าใจเรื่องการทำบุญ
โอ้
สาธุเป็นปัจจุบันแม่มาไม่ไหว ลูกใช้วิธีโทรศัพท์ทางไกลไปบอกแม่
ครับ
ให้สาธุทุกครั้งที่ลูกมาทำบุญที่วัด ลูกให้เงินแม่อธิษฐานและฝากลูกไว้ทำบุญแม่จะได้บุญหรือไม่เจ้าคะ
ครับ
ได้จ้า ปัจจุบันทุกเช้าแม่ได้ใส่บาตรพระที่หน้าบ้านทุกวัน เตี่ยตายแล้วไปไหนทำไมเตี่ยน้ำตาไหล
ครับ
เตี่ยอนุโมทนาบุญเป็นหรือไม่ทำอย่างไรจะทำให้เตี่ยอนุโมทนาบุญเป็น วันเผาเตี่ยลูกได้นิมนต์พระมาร่วมงานเผาเตี่ยประมาณแปดสิบสององค์พระมีไม่พอจึงนิมนต์สามเณรมาด้วยเพื่อให้ครบแปดสิบสององค์
ครับ
เตี่ยของลูกจะได้บุญในครั้งนี้หรือไม่ ลูกทำบุญทุกอย่างไม่เคยเว้นทำสุดกำลัง และทำให้เตี่ยมาโดยตลอดทั้งใส่ชื่อเตี่ยทั้งอุทิศให้เตี่ยได้รับหรือไม่ และเคยมารับบุญที่วัดพระธรรมกายหรือไม่เจ้าคะ ตอนมีชีวิตเตี่ยชอบช่วยงานศพเขาจะเชิญไปกล่าวคำสุภาษิตจีน
อ๋อ
ในเวลาบรรจุศพใส่โลงและกล่าวคำเคารพศพการทำดังนี้จะมีผลบุญบ้างหรือไม่
ครับ
เตี่ยพี่ชายคนโตและตัวลูกมีกรรมอะไรร่วมกันหรือไม่จึงมีปัญหาเรื่องโรคในตาโรคตาคล้ายกัน เตี่ยตาบอดหนึ่งข้างอีกข้างก็มัวมองเห็นได้น้อย
ครับ
เป็นเมื่ออายุมากแล้ว พี่ชายคนโตตาบอดหนึ่งข้างเพราะผ่าตัดเนื้องอกในสมองสองครั้ง
โอ้
หมอบอกล่วงหน้าว่าตาจะต้องบอดหนึ่งข้าง
โอ้
ตัวลูกตัวลูกเองก็เป็นโรคต้อหินสองข้าง
โอ้
ขณะนี้ตาทั้งสองยังต้องอยู่ในความดูแลของหมอตลอดลูกมีกรรมอะไรมาคะทำงานแล้วมักจะได้ค่าตอบแทนน้อยกว่าที่ควรและได้ช้ามาก โดยปกติงานเสร็จเงินจะต้องได้เลยแต่ลูกต้องรอ สามถึงหก เดือน
โอ้
จึงจะได้บางครั้งข้ามปีไปเลย
โอ้
นี่ก็เป็นคำถามจำคำถามได้ไหม
ได
จำได้อ่ะเรามาฝันในฝันกันหลับฝันแล้วเป็นตุเป็นตะไปเลยนะ
้ ครับ
เตี่ย ก่อนตาย เตี่ยมีใจผ่องใส
อ๋อ
เห็นทางสว่าง ตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม
สา สาธุ
เป็นเทพบุตรสุดหล่อ
โอ้
ติเตียน้ำตาไหลก็เพราะซึ้งใจและปีติ กับสิ่งที่ลูกพูดแนะนำท่านเรื่องบุญกุศล เตี่ยรับทราบคำแนะนำนี้ได้ เตี่ยได้รับบุญที่ลูกนิมนต์พระและสามเณรแปดสิบสองรูปมาในงานเผา ที่งานเผาเตี่ยอย่างมากมาย ทำให้เตี่ยตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกรัศมียิ่งสว่างไสวทิพยสมบัติก็เพิ่มพูนขึ้น เตี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่วิมานไม่ได้มาที่วัดพระธรรมกาย เพราะกำลังเรียนรู้สังคมใหม่และได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้จ้า การที่เตี่ยได้รับเชิญไปช่วยกล่าวคำสุภาษิตในงานศพเวลาบรรจุศพในโลง และกล่าวคำเคารพศพเตี่ยก็ได้บุญบ้างเหมือนกันนั่นแหละ เพราะเป็นการกล่าวถ้อยคำที่เป็นสุภาษิต
ครับ
ทำให้ญาติผู้ตายสบายใจ
ครับ
แต่คนตายน่ะไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะ
ครับ
เตี่ยพี่ชายคนโตและลูกมีกรรมเป็นส่วนตัว คือแต่ละคน ไม่ได้ทำกรรมร่วมกันคือทำกันคนละอย่าง
ครับ
เกี่ยวกับสายตาไม่ได้มีกรรมร่วมกัน
ครับ
แต่ว่าของส่วนตัวส่วนตัวใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เตี่ยมีกรรมอดีตเคยเกิดในชนบท เป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน คอยดูแลทุกอย่างใน ระแวกนั้น
ครับ
และอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ไม่มีหมอที่มีความสามารถ เวลาชาวบ้านป่วยก็ต้องช่วยดูแลกันตามภาษาความรู้พื้นบ้าน ครั้งหนึ่งมีคนป่วยเป็นโรคตามหา เตียก็เลยทดลอง เอายาสมุนไพรรักษา โดยไม่มีความรู้ แต่ก็ อยากให้เขาหายนะก็ฝืนทำไป
ครับ
จนคนป่วยตาบอดโดยไม่มีเจตนา
โอ้
ให้ตาของเขาบอด
ครับ
อยากให้เขาหายแต่ตัวไม่มีความรู้นะ
ครับ
แต่กรรมก็ยังติดมาส่งผล ดังนั้นในชาตินี้เวลาป่วย จึงไม่ยอมไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆเพราะกรรมมันบีบคั้น
ครับ
ต่อมาภายหลังไปหาหมอก็เจอโรคตาแดงติดต่อแต่แดงอีกจนตาบอด แต่ก็พอมองเห็นลางๆเพราะกรรมไม่หนักมาก
ครับ
พี่ชายคนโตตาบอดหนึ่งข้างเพราะกรรมในอดีต พี่ชายเคยเกิดในครอบครัวเกษตรกรรม ตอนนั้นอยู่ในวัยหนุ่มทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง จึงท้าดวลพลองพลองกับคู่ต่อสู้รู้จักพลองไหม
จากครับ
ไม้พลอง
ไม้พลอง
และได้เอาพลองกระทุ้งไปที่ลูกในตา
อ๋อ
และฟาดไปที่ศีรษะ
โอ้
ทำให้เขาตาบอดและบาดเจ็บที่ศีรษะ
ครับ
เพราะนั้นชาตินี้ยังถูกผ่าตัดสมองและก็ตาบอด
โอ้
ส่วนตัวลูกเองนั้นเป็นต้อหินทั้งสองข้างเพราะกรรมในอดีตนานแล้ว สมัยลูกเกิดเป็นผู้ชายและเป็นผู้ปกครองระดับนายอำเภอ ได้จับโจรผู้ร้ายมา แล้วก็นำไปขังในคุกมืด บางคนถูกขังไว้เป็นเดือนๆ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้เขาตาบอด เพราะฉะนั้นกรรมก็คงไม่ทำให้ถึงกับตาบอดแต่ก็คงอยู่ในระดับสายตามัวมัว
โอ้
ต้องดูแลและรักษาตัวไปเรื่อยๆนะลูกนะ
โอ้
ก็ให้ทำบุญไปเรื่อยๆทุกบุญโดยเฉพาะดวงประทีป แล้วอุทิศบุญไปให้คู่กรรม ให้ทำบ่อยๆที่ลูกทำงานแล้วมักจะได้ค่าตอบแทนน้อยกว่าที่ควรจะได้และได้ช้ามากเพราะ กรรมในอดีต ตัวเองก็เคยเกิดเป็นแม่ค้า
ครับ
คือเป็นผู้หญิงนักธุรกิจมาดมั่นนั่นแหละ นักธุรกิจ พอถึงเวลาจะว่าจ้างให้คนทำงาน เมื่อเขาทำเสร็จแล้วตัวเองก็มักจะ กดราคานะหรือต่อรองราคาลงมาอีกกับยืดเวลาจ่ายให้เขาอะ กรรมตามมาทันในชาตินี้ เพราะฉะนั้นจะได้อะไรก็ ช้า แล้วก็ได้น้อยกว่าที่ควรจะได้ คือกดราคาเขามากเกินไปไอ้ต่อรองนี่เป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
ที่มันพอสมน้ำสมเนื้อ แต่กดมากเกินไปเนี่ยอย่างเช่น ของควรจะราคาสักร้อยบาท
ครับ
ตัวก็ได้กำไร อย่างน้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย
ครับ
แต่กดเหลือสิบบาทเงี้ย
โอ้โห ครับ
ก็ต้องอดทนนะลูกนะแล้วก็สร้างบารมีต่อไปอย่าหวั่นไหวอย่าท้อใจ เพราะเป็นภาพเก่าของลูกเองนั่นแหละจ้า